สวัสดีครับ Binh Yen Ca Phe นะครับ ภาษาเวียดนามนะครับ วันนี้มา มาดูนะครับ Binh Yen Ca Phe ครับ <laughs> อาหารเวียดนามครับ มีอะไรบ้าง นี่นี่ครับ เปิด เจ็ดโมงปิดสามทุ่มครับ เป็นไงสวยไหมโอ้ มีหมวกขายด้วยโอเคครับ Binh Yen Ca Phe มาเป็นแค่ของโคราชนะครับ Binh Yen Ca Phe ก็จะมีขายอะไรนะอ่าปาเต้ปลา
บันหมี่
อะไรนะ <laughs> ชื่อ
บันหมี่
บันหมี่ชื่อชื่อเวียดนามบันหมี่ อันตกอันเท่าไหร่ครับเนี่ยร้อยสิบห้าบาท
มีร้อยสิบห้าบาทเก้าสิบห้าบาทร้อยห้าบาทมีหลายหลายไส้
เก้าสิบห้าบาท บินเอียน
บินเอียน
บินเอียนคาเฟ่อ๋ออันนี้ชื่อภาษาเวียดนามนะครับ สนใจแล้วก็มีพวกกาแฟเนาะแล้วขนมปัง
กาแฟเวียดนาม
อันขนมปังก็เหมือนของบ้านเราธรรมดา หลากหลายความอร่อยนะครับอันนี้ ก็อยู่ตรงตรงนี้เขาเรียกสี่แยกอะไรนะข้างเก่า
สี่แยกเอ่อ
หัวหมากไหมก่อนถึงหัวหมากเนาะ ไอ้ตรงราซิม ไอ้เป็กข้างเก่าตรงนี้ไหม
ทางเก่าอีกเส้นหนึ่งค่ะ
อีกเส้นหนึ่งเนี่ย อันนี้ยมราชยมราชไหม
อีกเส้น ยมราชค่ะโรงเรียนเทศบาลสาม
อ๋อ เทศบาลสามนะครับสนใจก็มาซื้อมาหากันนะครับ ก็นานนะครับแต่เพิ่งเห็นครั้งแรก
อ่าร้านเปิดนานแล้วแต่แต่ก่อนเป็นร้านที่ปิดตลอด
อ๋อเจ้าเดียวเจ้ากันกัน
เจ้าเดิมใช่ค่ะค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
ทีมันเงียบแกก็เลยอยากเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับผม อันนี้ก็ อันนี้หมวกขายเลยเนี่ย
ค่ะ
ขายหมวกเลยเนี่ย
เอ่อเป็นเป็นลายดอกขายด้วยค่ะแล้วก็ใส่ถ่ายรูปได้
อ๋อขายได้ด้วย มีหมวกขายด้วยครับ ครับก็สนใจก็มา มาหามาซื้อมาดูมาชมครับมีหมวกนะครับมันมีหลากหลายของกาแฟคอฟฟี่นะครับ Binh Yen Ca Phe อยู่ตรงถนนยมราช ข้างๆกับโรงเรียนยมราช ยมราชเทศบาลสาม อำเภอเมืองโคราชวันนี้วันที่สี่ธันวาคมครับ เวียดนาม มีปาเต้ปาเกอะไรนะ ลืมชื่อภาษา ครับ
ขายหมวก ขาย
ฟิน ครับนี่คือวิธีถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์โอเคครับสวัสดีครับ
<laughs>